สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็อยู่ฮ้านครัวสะแตกแดกตับครับ ฮ้านอาจารย์อีท สะแตกแดกตับ เฮาไปเบิ่งกัน มาแบบบ่บอกลาว เฮาลองไปเบิ่งกันดูนะ มันเป็นจั่งใดร้านลาว ไปกันครับ
เข้ามาสองท่านนะคะ สะดวกไปด้านนอกหรือด้านในคะ
เอาข้างนอกก็ได้ครับ เดี๋ยวขอเดินถ่ายเบิ่งก่อน นี่มีแต่ผู้สาวงามๆ ครับ เอ้ย เบิ่งนะครับ ฮ้านอาจารย์อีทเฮา โอ้ ฮ้านนี่ของลาว ของลาว พุ้นโต๊ะพุ้นหม่องลาวเฮ็ดรีวิวกัน โอ้ย พุ้นเด้อ ดินเวอร์ ที่ลาวว่านะ นั่งไสดีวะ สอง
ตรงนี้จะแดดส่องนะคะ
แม่น เอาหม่องใดเฮา ย่างเบิ่งทางในก่อน เบิ่งทางในเด้อพี่น้อง เบิ่งทางในก่อน นี่ก็ห้องภายในเนาะ โอ้โห มีแต่ผู้งามๆ แคชเชียร์เฮาสาวสวย ดูเลย
หนูคนไทยค่ะ
ฮะ
หนูคนไทยค่ะ
เราคนไทยเหรอ นึกว่าคนทางบ้านผม เบิ่งกันดู ไปเฮาไปหาอิหยังกินกันทางนอกเฮา โอ้ย พ่อใหญ่อีทบ่อยู่จ้อยพี่น้องเอ้ย บ่อยู่ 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 เฮาคุยกันเรื่องมัน นั่งโต๊ะนี่ครับ พ้อคนบ้านเดียวกัน อำเภอสิรินธร แน่นอน แม่นบ่
ใกล้ๆ แถวนั้นนะคะ อยู่
อำเภอหยัง เชียงใหม่ พิบูล
มัน
มื้อนั้นก็ไปนอนอยู่พิบูลเนี่ยมื้อนั้นเอ้ย
แม่น
บ่แม่น ช่องเม็ก
อ๋อ ช่องเม็ก
นอนอยู่เทิงแพ
แต่ว่าอยู่อุบลค่ะ
นอนอยู่เทิงแพสิรินธร พอดีหลานอันเฮ็ดตาย มาแล้วครับ มาแล้ว ของแท้ เบิ่งกันดู มีหยังไปกินเนาะ สิลองชิมมันก่อน ผ้าขี้ริ้ว 30 กีบ ดำๆ นะครับพี่น้อง แซ่บอยู่ ถ่ายไปเรื่อยๆ เลย เบิ่งเลย เบิ่งเลย แจ่ว แจ่วครับ แจ่ว เอา ข้างน้ำ ตับหวานดิ พี่น้อง ตับหวานๆเลยนี่พี่น้อง นั่งท่าพ่อใหญ่อีดแต่จักยามใดสิมา จารย์อีดเนี่ย ลีลาครับ แซ่บอยู่ครับพี่น้อง บ่กุยบ่คาวเลย ได้ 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 อันนี้ก็อ้อยปึ๊ดๆ มันต้องใส่จั่งซี้เด้อพี่น้อง โอ้ย ความเด้อ บัดนี้ คำใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง เบิ่งกินเพื่อจารย์อีด นี่พี่น้อง เข้าท่า เข้าท่า แซ่บ กินแล้วจะข้าว เดี๋ยวไปหาอ้นอัวเด็กหน่อยในครัว ลองเบิ่ง แซ่บแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวจะ ตากล้องเฮาก็อยากเลยว่าที่พี่น้อง ตากล้องเฮากลืนน้ำลายกอกๆ อยู่ครับ เดี๋ยวพี่ให้กินนะน้อง ใจเย็น เนี่ย แซ่บๆ คำนี้ เดี๋ยวนั่งจอบอาจารย์อีก เจ้าสิมายามใด เด็กน้อยทั้งบ้านเฮาก็ย่างไปย่างมา บ้านเดียวกันเจ้าเนี่ย ทางสิรินธร โอ้ แซ่บพี่น้อง ตับหวานสิเบิดเลย สิโต แซ่บครับพี่น้อง
ไม่กิน แต่ว่ากินได้ก็ปกติกินส้มตำได้
สต็อปก่อนก็ได้ เร่งบอก ทำไมไม่บอก
ไม่รู้ แม่ไม่ได้ดู
เบิดแล้วครับ สิกินปลาแล้วนะ โอ้ ปลา อาหารจานอิด
สกายวอล์ก
สกายวอล์กเหรอ
เอ้ย ไม่ใช่ สกายโคสเตอร์
เบิดแล้วครับพี่น้อง เหลือตอนสุดท้าย เหลือแต่บักพริก ว่าสิสั่งอย่างเดียวก็แซ่บอยู่ครับ ติดใจ ก็เลยว่า เอาอีกสักอย่าง อุตส่าห์ขับรถมาจากกวางไกลๆ ครับ บิ๊กไบค์มากันสองคน สวัสดีค่ะ มาแต่ภูเก็ตครับ แต่ว่าแล่นนี่มาแต่อำนาจ เฮ้ย บ่แม่นเว้ย อุบล สิไปภูเก็ต เลยมาแวะกินข้าวกับอาจารย์อิดเบิ่ง เจ้าแบบบ่อยู่ อยู่แต่ป้ายนะครับ ได้ละ เบิ่งนะ กับอันนี้ กับเมนูเรานะ จะได้ไปเอาหุ่นเรามาอยู่ อยู่แต่ชื่อเรานี่ครับ เบอร์เจออยู่ครับนี่ ยิ้มอยู่ โอ้ย ตานาย ทะเลนะ
คอหมูย่าง
คอหมูย่างเหรอ
อันนี้ตำทะเลรวมใช่ไหม คอหมูย่าง
เบิ่งครับ ตำทะเลรวมเรา โอ้ย ลองชิมดู โอเค แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ ถ่ายหน้าคนที่ล่ะ มือกล้องหัดสมัคร กุ้งหลายโตอยู่ นี่ไง บักหอยแครง กะปูม้า กะปูม้า นี่เด้อพี่น้อง เบิ่ง ผมสิให้อันมือกล้องผมกินก่อน เพิ่นหิวข้าว ครับ ตำทะเลรวม ไข่ยุ่นบ่เค็ม เค็มนี่ของทะเลของแท้เลยคันเค็ม คอหมูย่างครับ โอ้ ฝูงบินตำเต็มเลย โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่ง ตอนใหญ่ๆ เป็นจั่งใดบุ ลองซิมเบิ่งกันเนาะ แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ ใช่แล้ว โอเค ผ่าน เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มมันด้วย โอเค พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็อยู่นี่ เห็นแต่รูป เห็นแต่อันรูปแคน ไม่มีไผอยู่เลย จั่งว่าเฮาสิได้เมือแล้วบัดทีนี้ ไปนะ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์นี่ด้วยครับพี่น้อง โอเคครับ เบิ่งเด้อ จักเราไปไส สวัสดีครับ ไปต่อเฮา